สวัสดีจ้าดาราซุมซับนี่แค่สวัสดีนี่ก็หมดหมดเวลาแล้วใช่ไหมเรามาเริ่มกันเลยดีไหมพี่กุ้งอุปกรณ์เยอะมากมาส่องด้วยคน คือคือคือเอามาโชว์โชว์แล้วจะมาบอกว่าข้อดีข้อเสียของมันยังไงแล้วกุ้งก็เริ่มทีละตัวสองตัวเริ่มไม่ใช้มันแล้ว นี่คือเรื่องจริงเรื่องจริง แน่นอนว่าไออุปกรณ์แบบดีๆราคาแพงๆอ่ะมันมัน มันมัน มัน มันถ่ายออกมาสวยสวยแน่นอนแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องดูความอะไรนะความเหมาะสมแล้วแบบความสะดวกที่เราจะใช้ด้วยเพราะว่าเรา เออ เราต้องความความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะว่าเราเหมาะกับอุปกรณ์แบบไหนไม่ใช้ขายต่อได้นะกุ้งบอกตามตรงเลยนะไอ้มือไอ้กล้องกุ้งทั้งหลายเนี่ยกุ้งไม่เคยขายต่อกุ้งใช้จนมันพังจนมันเน่าไปข้างอย่างเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกุ้งสงสารคนที่ซื้อต่อจริงๆเพราะกุ้งใช้กล้องแบบ ใช้คุ้มใช้เยินใช้มันจนสภาพอย่าอย่าซื้อกล้องต่อจากกุ้งจริงๆใช้มันจนแบบคือคือแบบไม่เอาอ่ะสงสารคนซื้อต่ออ่ะเพราะมันมีทุกคนอยากได้มีทุกคนแบบเฮ้ยขอซื้อต่อได้ไหมคือเขาเห็นเราถ่ายรูปสวยเขาก็คิดว่าเขาซื้อต่อกล้องจากเราเขาจะได้ถ่ายรูปสวยแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ โดนเก็บไปแล้วหนึ่งสวัสดีค่ะคุณวรังคณาสวัสดีค่ะ ก็ เออ เอามาเอาทีละตัวอะไรกันเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะกุ้งจะนับไปตั้งแต่ว่าสมัยที่กุ้งหัดกุ้งไม่ใช่มือโปรนะคะพวกถ่ายรูปถ่ายคลิปเนี่ยตั้งแต่สองปีสองพันสิบสองละกุ้งแค่มีใจรักชอบในการถ่ายคลิปตัวแรกเลยก็คือตัวนี้ Olympus Olympus Pen วันซื้อตั้งแต่ปีสองพันสิบสองซึ่งตอนนี้มันก็เก่าตกรุ่มแต่มันก็ยังแบบกุ้งก็ยังรักมันอยู่ พี่กุ้งใช้แบรนด์อะไรครับเออพี่ใช้กล้อง Canon ครับแต่ว่าอยากถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเปลี่ยน Sony เพราะว่า Sony เนี่ยมันเจ๋งเรื่องด้านวิดีโอแล้ว Sony เป็นเป็นเป็น เอ่อ Sony ถ่ายแสงเหนือติดถ่ายแสงเหนือวิดีโอได้มีแค่ยี่ห้อเดียวยี่ห้อ Sony ตอนนี้ที่มันถ่ายแบบถ่ายแสงเหนือได้แล้วก็ถ่ายเอ่อถ่ายตอนกลางคืนอะไรแสงแจ่มจริงๆถ้าเป็นไปได้นะพี่อยากได้ Sony พี่จะเปลี่ยนแล้วแต่ว่าก็ร้อยพวกนี้ให้มันพังกันไปข้างหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่ามัน โอเคเพราะว่าสามีพี่ก็ไม่ใช่ว่าโอ๊ยอยากได้อะไรขอปุ๊บได้ปั๊บนะคะอยากได้อะไรต้องเก็บเงินซื้อเองนะจ๊ะ ก็คือนี่จะมาอธิบายว่าตัวแรกตัวแรกนี้เลย Olympus เป็นอุ้ยสองพันสิบสองเมื่อก่อนมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือคือกุ้งกุ้งชอบมันมากแล้วกุ้งจะถ่ายวิดีโอมีแต่คนถามใช้กล้องอะไรรุ่นไหนทำไมสีสวยจังเลย อะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์เยอะมากเลยค่ะน้องมิ้นน้องมิ้นถามคือมันหลายปีมาแล้วพี่พี่ซื้อสะสมสะสมมาเรื่อยๆอะจ้ะแล้วพี่ก็จะบ้าบ้าบ้ามา แต่กุ้งจะแนะนำว่า เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะ กุ้ง บอกไปเลยเพื่อเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟังกุ้งเยอะเนาะทุกวันนี้กุ้งใช้มือถือ ถ่าย จบ จริงๆไปไหนเนี่ยใช้มือถือถ่ายโคตรสะดวกสบายเลย iPhone รุ่นใหม่ซื้อ ซื้อแบบ ซื้อมือถือดีๆสักเครื่องหนึ่งอะคุ้มเพราะว่าความสะดวกความสบาย เราคือยังไงอะไอ้กล้องโปรอะมันหนักเราเป็นผู้หญิงมันเหมาะสำหรับ <laughs> หัวเราะ น้องเบนหัวเราะเอาจริงๆจริงๆเพราะเจอจากประสบการณ์พี่มาอุ้ยตอนนี้สองพันสิบเก้า เจ็ด เจ็ด แปดปีจริงๆทุกวันนี้ค่อยๆอุปกรณ์พวกนี้ค่อยๆย่อยสลายแบบ ใช้แต่มือถืออะทุกวันอะไปไหนอะ มัน มันอุปกรณ์แล้วมันยังไงอะมันถ้าเราไปที่มัน มันนึกภาพออกนะคือคือเราต้องต้องมีเป้มีกระเป๋ามีใส่อุปกรณ์มีแบบ โหอย่างกับจอมยุทธคือมันเท่อะมันเท่มันเท่สวัสดีจ้าน้องทรายมันเท่แล้วมันดูแบบดูโปรแต่จริงๆแล้วแม่งโคตรลำบากเลยโคตรลำบากแล้วเราแล้วเราก็ไม่ใช่แบบว่าเก่งเอาจริงๆกุ้งก็ <laughs> มือถือจบ โอ้มากันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าคนใครบ้างเอ่ยขอบคุณมากเอาจริงๆคือกุ้งลัดขั้นตอนไปก่อนเลยนะจริงๆนะใช้มือถือจบ ทุกวันนี้แล้วก็ซื้อเอ่อแนะนำให้ซื้อไอ้ GoPro GoPro Hero แปด รุ่นใหม่ เจ๋งมาก ตัวเล็กๆเบาๆ เป็นเหมือนกันทุกวันนี้พยายามจัดเซตง่ายๆเล็กตัวเล็กๆเบาๆแล้ว GoPro อ่า Hero แปด นี่คือมันแบบ เวลาเราวิ่งเวลา active เวลาอะไรหูมัน smooth มันดีแล้วเลนส์มันกว้างไว้ภาพคมชัดถ่าย โฟร์ เค จริงๆไอ้พวกสายบล็อกเกอร์สายอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วใช้มือถือน้อง พอนึกสภาพดูนะคือนอกจาก iPhone มาหัวเว่ยสามสิบใช่ใช่หาแบบ บ้าหอบฟางครับแต่ละคนคือยังไงอ่ะมัน แต่คือกล้องใหญ่มันมันก็สวยมันก็มีความโปรของมันแน่นอน professional กุ้งรู้จักเพื่อนที่แบบเล่นกล้องหลายๆคนมันโปรแต่ทีนี้ถามว่าเวลาคุณไปเที่ยวคุณไปข้างนอกคุณไปไหนอ่ะคุณสามารถแบกอุปกรณ์พวกนี้ไปได้ไหมถ้าคุณทำได้ทำเลยโปรอุปกรณ์โปรยังไงมันก็ถ่ายสวยอยู่แล้ว ขาตั้งต้องมี อะไรเลนต้องใช่อะไร เยอะแยะไปหมดอะแล้วมันคือมันสำหรับ <laughs> ไม่อยากได้กล้องอยากให้คนถ่ายมากกว่าค่ะ <laughs> สวัสดีจ้าน้องสไปร์สไปร์ GoPro ไม่ได้หยิบใช้เลยค่ะ Hero เจ็ดเซ็งเลยไม่กุ้งก็ยังใช้ Hero ไฟว์อยู่นะลาล่าเพราะว่า <laughs> บางทีเราไปแค่ร้านกาแฟกุ้งบอกว่ามือถือจริงๆจริงๆทุกวันเนี้ยสารภาพเลยตั้งแต่ทริป จริงๆนะตั้งแต่ทริปลาเวนเดอร์ใครไปย้อนดูรูปถ่ายลาเวนเดอร์กุ้งได้เลยนั้นกุ้งใช้มือถือ iPhone ถ่ายเกือบทั้งหมดเลยกล้องใหญ่คือเอาไปแต่ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะด้วยความที่แบบไม่สะดวกแล้วด้วยความที่แสงด้วยความที่อะไร จริงเหรอเอ๊ยยังไงคือคืออย่างนี้ เออ เอออย่างที่บอกเนาะกล้องตัวแรกก็คือตัวนี้ Olympus Pen วันของ Olympus เหมาะเหมาะสำหรับสายแบบ เอ่อกึ่งโปรกึ่งสมัครเล่น ถ่ายสวยแล้วก็เน้นเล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 นดีๆต้องมีสักตัวหนึ่งรับรองภาพคมชัดสวยเบาบางพกสะดวกสบายอาหยิบมาถ่ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วทีนี้ต่อมาก็คือตัวนี้ ตัวนี้ของ Canon นี่กุ้งก็ซื้อ สองพันสิบสอง เหมือนกันนี่คือสามีซื้อให้เป็นของขวัญ เพราะว่าตอนนั้นอยากได้แบบ เรารู้สึกว่าเราเราเรา เราหลงไหลแบบกล้องใหญ่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่เวลาแบบถือไปอย่างเงี้ยเฮ้ยฉันดูโปรฉันแบบโอ้โหฉันต้องมีกระเป๋ากล้องแล้วตอนนั้นนะมีครบชุดเลยนะกระเป๋ากล้องอันเลนสองอันสามอันนี่ขอบอกนี่ขาตั้งกุ้งหนักโคตรหนักหนักมากเพราะไอ้คนขายมันก็แนะนำเอาแบบรุ่นแพงสุดรุ่นดีสุดไงเขาบอกว่ากล้องใหญ่เธอต้องใช้ขาตั้งหนักๆขาตั้งใหญ่ๆเวลาลมมันพัดมันจะได้นี่เพราะตอนตอนที่ซื้อกล้องนี้คือเราจะไปทริปแสงเหนือกันเพราะมันต้องใช้ขาตั้ง แล้วเป็นไงคะแบกโคตรหนักเลยไปไหนดูโอ้ยแม่เจ้า สวัสดีจ้าน้อง <laughs> production หลายล้านจริงๆ <laughs> ก็เป็นตัวนี้ตอนตอนนี้มันก็ตกรุ่นเก่าแล้วจ้ะ อี โอ เอส หกร้อยห้าสิบ ดี อุ้ยสองพันสิบสอง ตอนนี้ก็เจ็ดปีแล้วแต่ก็ยังใช้อยู่ก็ยังใช้อยู่แล้วก็เลนเลนตัวนี้เป็นเลนที่ตัวโปรดของกุ้งมากที่มันจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็เนี่ยเลนอะไรเนี่ยมันก็จะมีถ้าถ้าคนเล่นกล้องนะมันจะอย่างนี้มันจะเสพติดมันจะอยากได้อันนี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 ้แล้วมันจะความสิ้นสุดมันจะไม่มีแต่กุ้งสารภาพเลยจริงๆทุกวันนี้กุ้งไม่เลิกใช้แล้วไอ้กล้องนี้ กุ้งใช้มือถือแทนเพราะว่าปวดหลังเหนื่อยเหนื่อยกับการแบกเหนื่อยกับอันนี้ ต่อมา อย่างที่เนี่ยไอ้ที่โชว์ที่น้องเบนซ์ที่เมื่อกี้น้องเบนซ์ก็รีวิวไปแล้วเนาะ มันดีค่ะสำหรับพวกถ่ายไอ้ gimbal แบบนี้มันถ่ายเขาเรียกอะไรนะ เอ่อถ่ายวิดีโอ action เวลาเราเดินแบบ มัน smooth อ่ะมันให้ความรู้สึกแต่ว่า มัน มันในความเป็นจริงเวลาเราไปเที่ยวอ่ะเวลาเราไปเที่ยวแล้วเราปุ๊บปั๊บจะถ่ายเราก็หยิบขึ้นมากว่าจะตั้งกว่าจะอันนี้เอาเอาบางทีเอาแบตลืมชาร์จเอาแบตหมดถ่ายถ่ายมันก็หลายอย่างมันจะต้องแบบ มันจะต้องเตรียมพร้อมไปถ่ายจริงๆอ่ะแต่ถ้าเอาไปเที่ยวด้วยมันก็ <laughs> ไม่ได้อ่านในคอมเมนต์เลยแต่ถ้าเอาไปเที่ยวด้วยมันก็ ไม่ไม่รู้อ่ะตอนนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้เลยแต่ว่ามันดีนะมันดีนะมันดีตรงที่ว่ามันกันสั่นแล้วก็เออ มันก็เขาเรียกอะไรวะ มันก็ทำให้กล้องเรา smooth อะซึ่งซึ่งตอนนั้นที่กุ้งถ่ายคลิปบนเครื่องบินอะกุ้งไม่ได้เอาไปเสียดายมากเห็นไหมยังแบบเวียนหัวมากเพราะเครื่องบินเล็กมันเขย่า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 แล้วแบบโอ้ยเวียนหัวแล้วแบบกล้องก็สั่นไปหมดโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยโอเคอันนี้ก็ข้ามไป ส่วนใต้น้ำนะคะใต้น้ำ GoPro GoPro เอ่อใต้น้ำถ้าแบบถ้าแบบว่าเริ่มต้นมือสมัครเล่นให้ให้ใช้ GoPro ค่ะ ไม่แนะนำกล้องโปรเดี๋ยวจะอธิบายนี้กล้องโปรนะ GoPro เอ่ออย่างที่บอกซื้อ GoPro Hero แปด คุ้มถ่ายได้ทั้งบนบกถ่ายได้ทั้งในน้ำแต่ว่าถ้ามันอันนี้มันมันมันได้ถึงสิบเมตรถ้าจะต่ำถ้าจะเอาแบบดำสกูบ้าแบบของกุ้งนี่ต้องใส่กรอบนะคะมันถึงจะไปได้ถึงสามสิบเมตรก็จะเป็นนี้ใช่ปะ เอ่อของกุ้งนี่อันนี้เป็นยังรุ่นเป็น Hero ไฟว์อยู่มันยังไม่พังเราก็เลยยังไม่ซื้ออันใหม่ค่ะเพราะกุ้งจะใช้ให้มันพังเป็นตัวตัวไป เพราะเรื่องของเรื่องก็คือต้องใช้ตังค์ตัวเองซื้อต้องเก็บตังค์สามีไม่ซื้อให้ถ้าสามีแบบใจป๋าก็คงจะขอรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆไปแล้วล่ะ อ่ะ แล้วก็มีอีกมีอีกรู้ใครรู้จักบ้างตัวนี้คืออะไร อือหือตัวนี้คือแบบว่า มันเป็น GoPro Drone เอาไว้ถ่ายครึ่งบกครึ่งน้ำสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพครึ่งบกครึ่งน้ำนะเอาตัว GoPro อย่างเงี้ยถ่ายปุ๊บใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วคุณจะได้ภาพ ครึ่งบกครึ่งน้ำถ้าใครอยากเห็นว่าเป็นยังไงบอกกุ้งได้เดี๋ยวกุ้งจะส่งภาพที่กุ้งถ่ายให้ดูมันสวยมากมันจะได้ feeling แบบครึ่งหนึ่งอะข้างบนเป็นบกแล้วก็ข้างบนเป็นปลาเป็นน้ำใสๆสวยๆหรือเวลาเราดำเราก็เห็นวิวข้างบนเห็นข้างล่างด้วยใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยพอกุ้งเริ่มแบบ อินอินกับการถ่ายรูปใต้น้ำแล้วเราก็จะขยับมาอ่าขยับมาโปร นี่ก็คือเล่นเล่นกล้องใหญ่ละ กล้องใหญ่กล้องใต้น้ำกุ้งแนะนำยี่ห้อนี้ค่ะ เอ่อของ Olympus ที จี ของแต่ของรุ่นนี้กุ้งยังเป็นรุ่น ที จี ไฟว์ อยู่ยังรุ่นเก่าอยู่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีรุ่นใหม่เอ้ยใช่ไหม ที จี ไฟว์ เนี่ยมันก็จะมีหก เจ็ดอะไรออกมาเรื่อยๆแต่ว่าใต้น้ำนี่จริงๆถ้าใครอยากได้กล้องใต้น้ำนะ ใช้ของ Olympus ที จี พวกเนี้ยเจ๋งถ่ายสวยถ่ายแบบคมชัดถ่ายแบบเลิศ เลิศมากแล้วแล้วคือถ้าเราดำแบบปะการังสวยๆของเมืองไทยใช่ไหมคะแค่สิบเมตรเราก็ไม่ต้องใส่กรอบเราก็ดำดำลงไปอย่างเงี้ยดำลงไปได้แล้วก็ถ่ายถ่ายมันจะ มันจะมีความเขาเรียกชัตเตอร์มันจะเร็วมันจะจับภาพสวยเหมือนเราถ่ายบนบกเลยแต่ว่าถ้าถ้าจะเอาลงไปแบบสกูบ้าใต้น้ำแบบของกุ้งเป็นสามสิบเมตรต้องใส่อันนี้ต้องใส่อันนี้อีกรอบนึง ก็อันนี้ก็ใต้น้ำเนาะแล้วทีนี้กุ้งจะมาบอกโดรนใครใคร ใครอยากใครกำลังมองหาโดรนบ้างคะ เดี๋ยวกุ้งจะบอกเออตัวนี้ เดี๋ยวกุ้งจะบอกข้อดีข้อเสียของมันให้โดรนโดรนตอนนี้กุ้งใช้ตัวนี้นะคะกุ้งซื้อมาเมื่อสองปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นมันเออ ซึ่งตอนนั้นมันมันเป็นรุ่นที่ รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ตอนนี้มันตกรุ่นแล้วแล้วก็ไม่แนะนำให้ซื้อแล้วค่ะรุ่นนี้ คือคือของกุ้งเนี่ยรุ่นเอ่อ ดี เจ ไอ Mavic Pro ค่ะ ซึ่งตอนนั้นมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมันเจ๋งมากแต่ตอนเนี้ย อุ้ยน้องขอโทษค่ะไม่คุยไม่คุย เออคุยกันไปเด้อลาล่าไอ้สัน เดี๋ยวขอฉันรีวิวกล้องฉันก่อนเอาคุยกันไปนะ ก็คือไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่ารุ่นนี้เห็นไหม กล้องอะ กล้องมันแบบ มันบอบบางมากกุ้งพังไปแล้วสองรอบเอาไปซ่อมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ ถ้าถ้าถามกุ้งว่าจะแนะนำนะกุ้งแนะนำเอ่อ Mavic Pro ทู รุ่นใหม่อ่ะนั้นอ่ะเจ๋งมากเป็นอะไรที่แบบภาพ โฟร์ เค ชัดเพราะของเพื่อนกุ้งมีแล้ว แน่นอนรุ่นใหม่มันก็ความสะดวกสบายความอะไรมันนี่กว่าแต่ว่าราคามันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรตอนนี้นะเพราะมันรุ่นใหม่อยู่แต่แต่ถ้าเกิดผู้หญิงสาวสาว สาวสาวๆเดี๋ยวนี้มันมีเอ่อมินิ มินิแบบมินิเอ่อโดรนอะราคา หกเจ็ดร้อย ยูโรเองครึ่งต่อครึ่งแต่ก็ไม่แนะนำเพราะว่าหนึ่ง มันถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้ มันถ่ายไม่ได้แบบภาพมันจำสวยส่วนนี้ไม่ได้ไม่ชัดไม่คม เอ่อแล้วก็เวลาเพราะตัวมันเล็กใช่ไหมคะตัวมันเล็กมันสะดวกตรงที่ว่าเราเอาไปเที่ยวที่ไหนไปแบบสะดวกสบายนึกอยากจะเอ่อเขาเรียกอะไรวะ มันมันสะดวกสบายเวลาเราใส่ในกระเป๋าเดินทางเวลาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ของกุ้งนะคะของกุ้งมันยังแค่แบบแค่แค่ตอนนี้แต่ตอนนี้มันมีมินิมินิซึ่งเล็กมาก ก็สำหรับคนที่แบบมือสมัครเล่นที่อยากได้แต่แต่แต่มันก็ไม่ดีอะไอตัวมินิอะมันมันไม่ได้ โฟร์ เค สำหรับกุ้งมันไม่ฟินมันไม่อินแล้วสองถ้าลมแรงๆนิดไปมันบินหายไปเลยนะมันก็เสี่ยงอยู่ดี ถ้าจะเอาดีมาอีกหน่อยเท่าที่เห็นของเพื่อนกุ้งน้องแอม เอ่อ Mavic Air Mavic Air ก็ประมาณ แปดเก้าร้อย ตอนนี้ถ่าย โฟร์ เค ได้แต่ตัวเล็กตัวเล็กกว่าตัวนี้มาก ตัวนี้เวลาเราจะใช้มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะเราก็กางกางมันมาออกแบบนี้เนาะเห็นไหมคะ เนี่ย เออแต่ว่าของน้องแอมไอ้ Mavic Air นี่ตัวเล็กนี่มากสะดวกสบายแล้วก็ โฟร์ เค ได้แต่ก็นั่นแหละอย่างที่กุ้งบอกกุ้งไม่ชอบมันไม่ต้านลม นะถ้าตัวเล็กมันก็จะแบบความต้านลมความนะถ้าลมแรงๆเราก็ไม่นี่เอาแค่ เอช ดี ก็พอใช่ไหม <laughs> ไม่แต่กุ้งจริงๆนะแบบคือตอนนี้กุ้งเสพติดไอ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  โฟร์ เค ไปแล้วตั้งแบบเราก็จะชอบอะไรที่มันเป็น โฟร์ เค <laughs> ก็ ถ้าคือคือคือกุ้งเนี่ยตัวนี้มัน กล้องมันบอบบางมากมันแบบมันมันจะเหมือนมันจะอะไรขาดแหล่ไม่ขาดแหล่แล้วมันพังไปแล้วสองรอบแต่ว่ารุ่นใหม่มันจะแบบมีกล้องที่แบบแข็งแรงมันจะแบบไม่รู้อะ แต่กุ้งก็จะใช้มันพังกันไปก่อนนะคะแล้วเราค่อยแบบเปลี่ยนตัวใหม่ถ้าตัวใหม่ก็คืออยากได้ไอ้ Mavic Air Pro ทู แต่ก็นั่นแหละก็ต้องเก็บตังค์ซื้อเองแหละมันก็เยอะอยู่คุณสาไม่ซื้อให้นะคะคุณสาไม่ไม่ไม่ support คือถ้าเป็นพวกของเล่นพวกนี้ you อยากได้อะไร you ต้องเก็บเงินคือเขาจะให้เงินเงินกุ้งทุกเดือนไงแล้ว you ก็ you ก็เก็บถ้าอะไรแพงๆ you ก็เก็บของ you ซื้อเองอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ว่าก็โอเค ก็อ่านี้ก็โดรนบนฟ้าเนาะ ที่เหลือมันก็ไม่ได้มีอะไรนะส่วนใหม่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบอะไรไม่รู้บ้าบอคอแตกอะไรของกุ้งไม่รู้สายฟงสายไฟถามอะไรเสพติดเสพติดโปเคซันติดยาเค แล้วก็ดูดูความบ้าของกุ้งนะดูดิเห็นไหมขาต้งขาตั้งซื้อมาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดไอเนี่ยโอ้ เอามาโชว์เฉยๆแหละแต่แต่ถ้าให้แนะนำเพื่อนๆก็คืออย่างที่บอกแหละ ใช้มือถือจบเพราะทุกวันนี้กุ้งก็ <laughs> เพราะทุกวันนี้กุ้งก็ จะเริ่มใช้มือถือเหมือนกันแล้วก็เห็น เห็นคลิปหลายๆคลิปของกุ้งรูปหลายๆรูปของกุ้งที่ลงในเพจในเฟซตอนนี้ส่วนใหญ่ใช้มือถือจริงๆใช้มือถือจริงๆ <laughs> โอเคค่ะงั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็น่าจะรีวิวกันครบหมดแล้วนะ นะคะกุ้งกุ้งอยากจะบอกเพื่อนๆว่าบางทีแบบคือเวลาเราจะซื้ออะไรเราเราศึกษาข้อเสียของมันก่อนนะคะเพราะเพื่อนกุ้งหลายคนก็เหมือนกันแบบเห็นกุ้งใช้โดรนสวยสวยพอมันซื้อมันเอาไปเที่ยวมันก็บินไม่ได้มันก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าไปเดี๋ยวนี้สถานที่เที่ยวหลายที่มันไม่อนุญาตให้บินโดรน อ๋อน้องกุ้งใช้มือถือรุ่นไหนกุ้งใช้เอ่อ iPhone ค่ะ iPhone เอ็กซ์ เอส ค่ะแต่เดี๋ยวนี้มี iPhone สิบเอ็ด ก็สวยแจ่มมากๆซื้อรุ่นใหม่เลยถ้าแบบถ้าตอนถ้าเกิดถ้าจะใครจะเปลี่ยนจริงๆนะก็คือถ้ามันมีรุ่นใหม่ก็ซื้อรุ่นใหม่เลยเพราะมันแบบความแบบความอะไรนะความภาพคมชัดความอะไรมันจะแบบเจ๋งมันจะแบบนี่มากกว่าโอเคกุ้งจะอธิบายว่าโดรนเนี่ยคือเราเราไม่สามารถบินได้ทุกที่แล้วกว่ามันจะเอาขึ้นกว่าจะ connect กับมือถือกว่าจะ calibration กว่าจะมองซ้ายมองขวาแล้วเราถ้าคนเยอะๆเราก็ไม่สามารถบินได้อย่างไปหาดทะเลอย่างเงี้ยไม่อนุญาตนะคะไม่อนุญาตให้แบบคนเยอะๆนี่จะโดนโดนจับนะแต่กุ้งโชคดีตรงที่ว่ากุ้งมาอยู่ตรงนี้เป็นเป็นเขาเป็นทะเลมันไม่มีใคร แล้วถ้าไปสถานที่แบบสำคัญสำคัญคุณต้องดูเดี๋ยวนี้มีป้ายติดเต็มไปหมดเลยตำรวจก็จับนะคะแล้วความอันตรายของมันก็คือว่าเออ คือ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 เวลาเราบินนะคะเราต้องดูดูโดรนตลอดเวลานะคะว่ามันอยู่ตรงไหนระดับไหนเพราะว่าเราเราจะมาดูแต่จอมันก็ไม่ได้อะเพราะกล้องมันอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะเราเราจะมองไม่เห็นว่าบอกไม่ถูกอะคือถ้าเล่นมาถ้าซื้อมาเล่นแล้วจะรู้อะค่ะ นะเราค่อยๆศึกษาให้มันดีว่าตอนนี้กุ้งก็ ใช้ในที่ที่ปลอดคนที่ไม่มีคนถ้าหาดเยอะๆก็ก็ใช้ไม่ได้ ก็นี่เดี๋ยวกันนะสวัสดีค่ะอุ๊ยไม่ได้ทักทายเลยพี่แดงหลักสี่กุ้งก็พูดพูดมีใครเข้ามาดูบ้างไหมคะเนี่ยน้องกุ้ง อืม support คือจุดนี้พี่กุ้งมีทุกอย่างใช่พี่มีทุกอย่างแต่ว่าพี่ใช้มือถือ <laughs> พี่อยากจะมาบอก ขอให้ได้ขอให้โดรน <laughs> ใช่ไหมโอ้กุ้งไม่อยากคือหลายๆคนน่ะจะคิดว่าแบบ อุ้ยทำไมพี่กุ้งแบบถ่ายรูปสวยจังเลยพี่กุ้งพี่กุ้งทำคลิปสวยจังเลยน่าจะมีอุปกรณ์แพงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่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  ธรรมดานี่แหละไออุปกรณ์แบบใช้มือถือใช้อะไรเพียงแต่ว่าแล้วอย่างนึงกุ้งก็ยังไม่แบบกุ้งจะมาแบ่งปันทริคเพื่อนๆนะคะว่ากุ้งก็ไม่ใช่แบบสายโปรสาย คือคนมันโปรจริงๆเขาจะตั้งค่าเป็นใช่ปะเขาจะแบบว่าอุ้ยค่า F เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่ไม่แต่กุ้งทุกวันนี้ใช้ automatic ตั้งไม่เป็นแต่เคล็ดลับก็คือว่าขาตั้งขาตั้ง เรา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 ใช้ขาตั้งนะคะแล้วเราก็มองเขาเรียกอะไรนะ มองจ้อง เดี๋ยวก่อนอ่านคอมเมนต์มองเขาเรียกอะไรนะ เอ่อสวัสดีค่ะป้าน้อยยังไม่หลับไม่นอน ก็คือแบบว่าเราเราหาหามุมที่เราอยากได้แล้วเราก็ตั้ง automatic นี่กุ้งทำแบบนี้ตลอดที่กุ้งได้ภาพสวยๆมานะ กุ้งมันจะมีโหมดแบบเขาเรียกอะไรนะ โหมดหรือไม่ก็ใช้รีโมทกด แล้วเราก็ตั้งแบบอัตโนมัติสักแบบสิบภาพมันจะแบบแชะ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 เพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อเวลาเราแบบขยับได้มุมที่เราต้องการไงเราวิ่งไปใช่ไหมเราก็จะแบบแชะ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 หมุนซ้ายหมุนขวาอ้าวสิบรูปมันต้องมีสักรูปวะที่โดนแล้วถามว่าใช้ขาตั้งเนี่ย ขาตั้งมันจะได้ภาพที่คมชัดเพราะว่าถ้าเราใช้มือมืออย่างเงี้ยคนมือมันสั่นไง มันจะแบบมันจะไม่ชัดขาตั้งเนี่ยยังไงก็ชัด <laughs> บวยมาทางนี้ <laughs> ใช่ไหมดีสวัสดีครับเรียนรู้ได้ครับชอบถ่ายรูปเหมือนกันไม่ไม่พี่ก็ไม่ได้เก่งนะเพียงแต่ว่าพี่แค่แบบมี trick รู้ trick ที่แบบว่าใช้อย่างที่บอกใช้ขาตั้งใช้ขาตั้งหรือไม่ก็ใช้รีโมทกด จะได้ภาพที่แบบว่าโห สามสิบหกแอค เห็นเห็นรูปกุ้งแบบว่าสวยๆสวยๆนะรู้ไหมถ่ายมากี่พันนั่นเลือกรูปที่ดีที่สุดนั่นน่ะขอบอก <laughs> ไม่ได้ถ่ายเก่งอะไรมากมายหรอกก็แค่บอกว่าเออเราก็ถ่ายเยอะๆแล้วเห็นไหมเยอะความเยอะไว้ก่อนแล้วก็การจัด prop หาองค์ประกอบแสงสีแบบอืมเราก็จะดูแบบแต่ที่กุ้งเก่งที่กุ้งเก่งจริงๆ trick ของกุ้งจริงๆเลยก็คือแสง ดูแสงพระอาทิตย์ ดูกุ้งจะเก่งคือ คือยังไงอะกุ้งไม่เก่งเรื่องการตั้งค่าเพราะกุ้งยังไม่เคยเรียนรู้วิธีแบบสามีเรียนรู้วิธีการแบบตั้งค่าเท่าไหร่แต่ว่ากุ้งจะเก่งแค่ดูแสง ถ่ายช่วงเช้าช่วงแสงอ่อนๆช่วงแสงอ่อนๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ดูว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนแล้วก็แสงมันยิงมาตรงไหนแล้วก็เล็งแล้วก็ส่องสวยช่วงช่วงเช้ากับช่วงเย็นเย็นหลังบ่ายสีไม่รู้อะรอดูพระอาทิตย์มันตกอย่าลืมนะคะถ้าแดดจ้าๆอย่างเงี้ยหนึ่งคุณจะร้อนสองแบบมันไม่ได้อะสีมันก็ไม่สวย ใช่ไหมเราก็ไม่รู้อะบอกไม่ถูกสังสังเกตแสงอ๋อค่ะเพราะกุ้งที่เหลือกุ้งก็ไม่ได้แบบมีทริคอะไรมากมายแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ น่าสนุกมากค่ะขอบคุณค่ะทานทานทองแก้ววชิรจร สามสิบหก แอคใช่ไหมพี่กุ้งชายไอ้เรื่องเยอะนี่ขอให้บอกกุ้งแสงอ่อนใช่วิธีถ้าถ่ายรูปนะคะให้ให้ยิ่งใครถ้ามายุโรปนะ ดูแสงพระอาทิตย์ระวังแยงตานะครับ <laughs> ไม่ไม่น้องอย่า ขนาด auto mode ยังสวยได้ขนาดนี้จริงๆจริงๆน้องมิ้นพี่พี่ตั้งกล้องไม่เป็นพี่ใช้ auto mode ตลอดทั่วเนี้ยเพียงแต่ว่าแค่หาแสงแล้วก็หาองค์ประกอบหาแบบ ไม่รู้ว่าเราต้องมีมุมมุมมุมแบบมุม บางทีพี่พี่พี่บอกตรงนะบางครั้งแบบเห็นรูปสวยๆพี่ในเพจนะพี่ก็เกรงใจเหมือนกันเวลาที่แบบว่าคนเขาอยากตามมาอุ้ยสวยแบบอยากไปตรงนั้นอยากตามรอยเราอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งเรารู้สึกเกรงใจกลัวแบบกลัวเขามาแล้วเขาไม่ได้เห็นภาพเหมือนสวยเหมือนในภาพที่เราถ่ายไงเพราะบางครั้งมันก็เป็นแค่แค่ในกรอบสี่เหลี่ยมมันจะสวยอยู่แค่นั้นอะเพราะว่าอย่าไปเชื่อมากไอ้พวกถ่ายรูปเก่งอะจริงๆมันจะแบบ <laughs> มันหลอกลวงได้เยอะนะไอ้พวกถ่ายรูปเก่งๆเนี่ยแบบมุมนี้มันสวยแค่มุมเดียวอ่ะคุณไปเห็นที่จริงแล้วคุณก็จะรู้สึกอ๋อเหรอเออก็แค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพี่ก็เกรงใจเกรงใจโอ้ยกุ้งมีเยอะแยะ อย่างที่บอกเรื่องสร้างภาพขอให้บอกกุ้งกุ้งถนัด <laughs> กุ้งเห็นแล้วมองทะลุผ่านหมดว่าเอ้ยกว่าจะได้รูปมาแบบนี้กว่าจะได้คลิปมาแบบนี้มันมันถ่ายยังไงวะมันใช้ยังไงวะมันอะไรยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะกุ้งฝากไว้แค่นี้นะคะพูดมาเยอะละเนาะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะคะให้หายคิดถึงแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใน day สองแล้วกันเนาะบาปวดบาไหล่ดุดอ้อเดี๋ยวก่อนนะ กุ้งมีเอ่ออีกหนึ่งทริคมาฝาก ไอ ไอมันเป็นไอเนี่ยเดี๋ยวกันนะคะมันหมุน มันเป็นไอหมุนที่เขาใช้จับเวลาทำอาหารอะ แล้วกุ้งเคยเอามาทำมือถือไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะแล้วกุ้งเอามือถืออะ ตอนนี้มันพังแล้วกุ้งประดิษฐ์เองนะคะกุ้งเอามือถือ iPhone นี่แหละ ตั้งไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวใครอยากได้จะบอกลิงก์เขาบอกว่ามันมันถ่าย time lapse ได้โคตรเจ๋งเลย แล้วก็ตั้งตั้งมือถือ iPhone เป็น time lapse นะคะแล้วเราก็หมุนหมุนไปหนึ่งรอบทีเนี้ย เวลาที่มันถ่าย time lapse มันจะค่อยๆติ๊ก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 อะใครอยากเห็นคลิปนั้นบอกกุ้งกุ้งจะส่งลิงก์ให้ดูมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็น trick ที่โคตรเจ๋งเลยที่คนจะงงมากเฮ้ยมึงทำได้ไงวะทำไมถ่ายไปยังไงถ่าย time lapse แล้วให้มันหมุนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งถ่ายคลิปออกมาแล้วนี่กุ้งประดิษฐ์กุ้งก็ดูจากในในอินเทอร์เน็ตใครไม่รู้กุ้งก็มาประดิษฐ์ทำเองอ่ะอุ้ยเลิศนาฬิกาห้องครัวใช่ แบกเหนื่อยเราจะเที่ยวไม่มีความสุขใช่น้องเบนคือ คือมันไอพวกโปรโปรแบบนี้มันสำหรับ professional อะ สำหรับที่แบบเฮ้ยเราจะไปถ่ายงานเลยแบบเป็นแบบ ไปนี่แบบโปรอะไปแบบคนนี่นึกว่าพวกเรามาถ่ายทำรายการอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเมื่อก่อนอะกุ้งชอบไงกุ้งชอบ เพราะเราไม่ได้โปรเพราะเราไม่ได้โปรแต่เราอยากดูโปรแม่งกูแบกกูแบกกูแบกเป้ไปอุ้ยกูแบกขาตั้งขาตั้งเสียบข้างๆอุ้ยทำไมแบบอ่าถือกล้องอย่างนี้นะอุ้ยพอคนเห็นเราปุ๊บนะไอ้ยาทำไมแบบเท่จังวะเลยดูแบบเป็นโปรหารู้ไหมกูมีแต่มีแต่อุปกรณ์เนี่ยเยอะแยะไปหมด แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วปวดปวดบ่าปวดไหล่ปวดไปหมด อืม ก็อย่างนั้นแหละ ใช้ gimbal ตั้งถ่ายจะทำได้ใช่ไหมใช่ไหม gimbal gimbal ใช่พี่ก็เคยลองนะแต่ว่ายังยังตั้งยังไม่ค่อยเป็น ใช่ไอ้ไอ้ gimbal ไอ้ gimbal ตัวเนี้ยมันก็ตั้งแบบมันจะมีหมวดอันนึงมันก็จะติ๊ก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 มันก็ทำให้แบบว่า time-lapse แล้วก็ไปหมุนไปอันนั้นใช่ใช่ ชอบครับได้ไอเดียครับสวัสดีค่ะคุณปอนปอนใช่ไหมคะ <laughs> โอเคงั้นกุ้งขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่อยู่กันมายาวนานโอเคค่ะยินดีได้รู้จักทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกัน day สองค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยว